โอเค คลิปนี้ผมจะไม่ค่อยพูดทั้งคลิปนะครับ เพราะผมกำลังตั้งสมาธิอยู่และจริงจังด้วยคลิปนี้ฝากกำลังใจด้วยนะครับ
Attack. Defend.
อย่าทำไมเนอร์กูอีก กูสร้างเป็นระบบอย่างดีเลยมึง บอกแล้วจริงจัง
Attack. Defend.
อืม มึงอย่าเพิ่งมาตอนนี้มึง อืม จัดหนักครับ ซอสวาดกูตายหมดเลย จอมเวทจัดการดิ อืม ลายเวทีหนึ่ง อย่าจอมเวทอย่า คอมโบไปอีก ต้องมีเมอร์ลิกแล้ว เดี๋ยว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 
Defend.
กูยังไม่ไอ้นี่กูยังไม่ได้สั่งพวก พี่พี่อย่าใจร้อนครับพี่ เฮ้ยคนเก็บแร่วะ คนเก็บแร่มาอย่างนี้ก็สวยสิครับ ไม่มีที่เก็บแร่แล้วโอ้ว้าว เมอร์ริกก็ช่วยตีด้วยเหรอวะเนี่ย
Defend.
โอเค จัดทัพใหม่ให้ปลอดภัยกว่าเดิม เมอร์ริกเรามีควรมีอย่างน้อยสักสองตัว แต่เราควรสร้างยักษ์ด้วย สวยงามกูสร้างยักษ์ได้แล้ว ทีนี้ก็อ่าวเต็ม ตรงบุกแล้วสินะ เฮ้ยนินจาจัดการเลยคนเก็บแร่ <laughs> คนเก็บแร่มันเปลืองประชากรครับไอเชียนมันสร้างได้อีก เธอมันโง่ยังสร้างคนเก็บแร่เพิ่มนะไอ เรียบร้อยยักษ์เรามาแล้ว ทีนี้ โอเค โอ้ โอ้ขอเดินหน้าหน่อยนะ วันนี้เราจะมาประกาศสงคราม ให้ดาเชียนี่จบสักทีกูเล่นเป็นชั่วโมงอีเหี้ยไปกันเลยพวกเรา
Attack. Defend.
จัดการป้อมกลางก่อนถ้าไม่ถ้าเกิดไม่มีแล้วก็ เกอร์เดียนเรดิโอซ่าอืม เอาไปแดก ตึงเออ พวกมึงจะสะพรึง จัดการหน่อยมาริกฮิวด้วย ทัพเราไม่ลดเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเราว่าของดีแล้วว่ะ มีหวังมีหวังมีหวัง จอมเวทกูเสี่ยงตายมากเลยนะเนี่ย ระเบิดตู้มเลยเฮ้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 ย เฮ้ย เราได้เปรียบแล้วว่ะทุกคน ทุกคนเราได้เปรียบแล้ว โอ้เล่นมาหลายเทคมาก โคตรภูมิใจฮะ ภูมิใจมาก นักธนูเราตายไปตัวนึง นั่นไงชาโดวันด้วย ซาบซึ้งในความเสียสละนะครับ อ้าวอาชิรอนกูเหลือสี่ โอเคตอนนี้เราบุกถึงไอ้นี่มันแล้วนะ เราต้องแบบว่าจัดการให้ได้มากที่สุด จัดการเลย ไล่พิษไปก่อนฮะ เป็นพิธีรีตอง ปลื้มเข้าไป จากก็ร่ายเวทสุดท้าย ปัง เรียบร้อย เอ้ยสเปียตันสเปียตัน อืม เออไม่จิว ผมอิ่มขนมอยู่มะ โอเคตอนนี้ป้อมเป็นของเราแล้วฮะ
เย้ กูชนะเลยเว้ยเหี้ยน่าชิบหาย